สวัสดีครับ
สวัสดี
ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะกนกวรรณเด่นศรีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
เอ่อใครเป็นผู้แนะนำให้รู้จักวี ยอนเซ่ครับ
เอ่อพี่พงศ์กับพี่การค่ะ
อ่าแล้วก่อนหน้านี้เป็นอะไรมาก่อนไหมครับ
อืมก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่พอทานไปประมาณหนึ่งขวดก็จะรู้สึกว่า เอ่อมันร่างกายมันกระชับแล้วก็น้ำตาลปกติจะประมาณร้อยหนึ่งตอนนี้ก็เหลือประมาณเก้าสิบสามค่ะเรารู้สึกหน้ามัน หน้ามันมีออร่าขึ้นนะเพราะปกติก็อยู่ในวงการอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ทานอยู่นานแค่ไหนครับ
อะไรนะคะ
ทานอยู่นานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะประมาณสักสิบห้าวัน
กี่เม็ดครับตอนไหนครับ
สามสิบเม็ดนี่ค่ะก็ปกติเอจะทานตอนเช้าก่อนอาหารสี่เม็ดทุกวันค่ะ
ตามด้วยน้ำอุ่นไหมครับ
ตามด้วยน้ำอุ่นหนึ่งแก้วเต็มๆเลยนะคะ
ครับ
อยากให้ลองอะค่ะแล้วอาการเคยปวดปวดเอวปวดหลังหายไปเลยค่ะทุกวันนี้ไม่ปวดแล้วค่ะ
โอ้
ข้าวข้าวก็ดีมาก ค่ะ
คราวนี้แนะนำให้ใครทานที่บ้านไหมครับ
ก็ให้คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
ครับ แล้ว ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ของอยู่สุขให้กับท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองดูนะคะเพราะว่าไม่ว่าใครที่จะมีอาการเกี่ยวกับปวด ตามด้วยอายุเราแล้วก็ทานเสร็จหน้าตาก็จะมีออร่าขึ้น สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักอันนี้เป็นสมุนไพรที่ดีมากทานแล้วมันจะ ค่อยๆลดลงแต่ตอนแรกๆมันจะปรับปรับสมดุลของร่างกายเราก่อนปรับระบบเลือดระบบอะไรทั้งหมดต้องลองนะคะสักหนึ่งกระปุกก็จะเห็นผลแล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับบริษัทอยู่สุขและขอขอบคุณน้องเอนะครับไว้ณโอกาสนี้ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ